สวัสดีจ้า มาตำมะกอตำซั่วจ้ะ ผักก็เก็บอยู่หน้าบ้านละจ้ะ ผักสวนครัวน้อย กับบักทั่ว บักแค่ๆก็อยู่หน้าบ้านจ้ะ กับบักพริก มะกอกก็อยู่สวน ได้ซื้อแค่อัน ขนมเส้นแล้วก็เครื่องปรุงมันละจ้ะ นอกนั้นของเจ้าของหมดเลย ผักนี่กับของเขาดอกเนี่ย มาจ้ะแซ่บ เมื่อนี้อืมไปเยี่ยมยายเราอยู่เทิงเขาพุ่นน่ะกลับมาเมียแฮง อยากกินเผ็ดๆ พาไปกิน เค เอฟ ซี มันก็บ่แซ่บคือตำมะกอดอกจ้ะ กินไปจั่งซั้นล่ะเพราะ มันบ่หิว อืม มาจ้า แซ่บ มามาน้ำกัน อืมจนสั่นแหม คิดฮอดตำมะกอ <laughs> จนสั่น กินยามใดก็แซ่บยามนั้นจ้ะ ขาดอิหยังก็ขาดได้เด้อขาดตำมะกอกกับปลาแดกนี่ขาดบ่ได้เด้อจ้ะ ตายแท้ๆ อืมคันแฟนบ่ให้กินอัน ปลาร้า นี่กลับเมืองไทยแท้ๆจ้ะ บ่อยู่นำละ ของเคยกินมาแต่น้อยเนาะจ้ะ แม่ปายมักสีดาซั่นแหล้วบ่ให้กินปลาแดกมันบ่จ้ะ อืม แซ่บ ตำมะกอกเผ็ดๆมันก็แซ่บนะจ๊ะ ผักก็ไร้สารพิษโอ้ย กินก็บ่ได้คิด กรอบจ้ะ อืมกรอบทั้งกรอบทั้งหวาน ผักมันบ่ได้ฉีดยานะจ๊ะมันธรรมชาติแหม ทั้งหนูทั้งคนญาติกันกินผักแหม มื้อนั้นน่ะที่ว่าสิกิอัน ถ้าให้ผักอันผักซีแหมจ้ะ ถ้าให้มันใหญ่ ตื่นมายามเช้าว่าสิไปเก็บเห็นแต่ตอ หนูมาญาติกินไปก่อน ทั้งคนทั้งสัตว์ แบ่งกันกินเนาะจ้ะ ก็จักมันสิไปกินนำไผละสัตว์ก็เลยมันก็มาหากินนำคน ก็เลยบ่ได้กินจ้ำผักซีน่ะแหมว่าสิเอามาอ่อมเนื้อมาจ้ะหนูกินไปก่อน หนูอยู่นี่มันกินผักเด้อจ้ะ ผักบุ้งจีนกำลังสิงาม ก็มากินเบิดเหลือแต่ตอ เลยบ่ได้กิน ทั้งเจ้าของกินทั้งสัตว์กินนำจ้ะ ทำบุญไปนำ จานบางใหญ่ได้เลยพี่น้องมามามากินนำกัน อยากอยู่ใกล้ๆให้เนาะโอ้ย คือสิแซ่บคือสิม่วน ผักอันนี้แซ่บๆด้วยจ้ะ แม่แซ่บๆกินกับตำมะกอกินกับอันขนมเส้นก็แซ่บจ้ะ เนี่ย เขาเอิ้นจังซี่จ้ะเขาเอิ้นนะ sprout กลับหน้ากลับหลังเนาะจ้ะ อัน หนูเอิ้นแต่อัน <laughs> หนูเอิ้นแต่อันถั่วงอกฝรั่ง มันคือถั่วงอกเนาะ ถั่วงอกฝรั่ง เด็กน้อยพากันเล่นซินสาวอยู่หน้าบ้าน อ้ายกับน้องพากันตีเทนนิสอยู่หน้าบ้านเลยนำกัน แม่กิน พ่อนอน แล้วขับรถเมล์ แล้วก็เลยไปนอน เป็นไงฝรั่ง ดูนี่อยู่นี่อันอยากกินหยังก็มีเบิดละจ้ะ ไข่มดแดงก็มี ผักกระเดาสมี ผักสะเดา ผักสะเดาก็มีจ้ะ เขาแช่เขาแช่แข็งแล้วเขาเอามาขาย ก็แซ่บมีกินเบิดจ้ะขอแต่มีเงินซื้อในเมืองนอกอะ กินเบิดละ อันใดเขาพอปลูกได้เขาก็ปลูกจ้าก็ได้ประหยัดเงินไปอีกอันใดเอาเฮ็ดได้ก็เฮ็ด เฮ็ดกินเองไปซื้อเขามันก็แพง แล้วมันก็ได้กินคาบเดียว เขาเราเฮ็ดกินเองเขาก็ได้กินหลายคาบมันก็ประหยัดไปอีกจ้ะเนาะอยู่เมืองนอก อยู่เมืองไทยเขาสบายแล้ว มีคนเฮ็ดให้กินแล้วจ้ะ ย่างไปใส่ก็มีแต่แนวกินน้ำข้างถนนน่ะ อยู่นี่บ่มีเด้อจ้ะ เลิกงานมาแม่ก็ได้เฮ็ดกินเอง อยู่ไสสิมาดีคืออยู่เมืองไทยจ้ะ เมืองสวรรค์จ้ะนี่ มาจ้ามากินกัน อืมอีกจะคำใหญ่ๆนะจ้ะเราไปแล้ว โดนแล้ว คำใหญ่ๆ มาจ้า คำลาจากคำนี้เด้อจ้า อืมค่ะอืม บักทั่วกรอบๆอืมจากสวนหน้าบ้านจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า